สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะขอแนะนำ Line Official Account ของเรา ที่จะช่วยให้คุณอัปเดตข่าวสารพร้อมป้องกันภัยออนไลน์ได้ง่ายนิดเดียว ในยุคนี้มิจฉาชีพมาในหลายรูปแบบ เราสร้าง Line OA นี้ขึ้นมา เพื่อช่วยให้ทุกคนรู้เท่าทันกลโกง และใช้อินเทอร์เน็ตได้อย่างปลอดภัยที่สุด ระบบของเราจะมีติดตามอัปเดตภัยออนไลน์แบบวันต่อวัน ไม่ว่ามิจฉาชีพจะมาแบบไหนเราจะรวบรวมให้คุณรู้ก่อนใคร เราจะแนะนำเทคนิควิธีตรวจจับและขั้นตอนรับมือทุกสถานการณ์เพื่อให้ผู้สูงอายุและทุกคนใช้งานได้ง่าย เราจะรวมช่องทางแจ้งเหตุติดต่อหน่วยงานรัฐและขอความช่วยเหลือได้ทันที ในกรณีฉุกเฉินหรือสงสัยว่าโดนหลอก นี่คือหน้าจอหลักของเรานะครับ เราสามารถตรวจสอบลิงก์ได้ เราจะทำการตรวจสอบลิงก์นะครับ จะรอข้อมูลประมาณ 10 วิแล้วจะขึ้นผลตรวจนะครับ ถ้าลิงก์นี้ปลอดภัยจะขึ้นผลการวิเคราะห์ว่าตรวจสอบสถานะนี้ไม่อันตรายนะครับ ส่วนของแอดมินนะครับ สามารถเพิ่มลบข่าวสารได้แบบเรียลไทม์ผ่านมือถือก็ได้ผ่านคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ ขอจบนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ